สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับวันอังคารมาพบกันเช่นเคยนะฮะ
ค่ะเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วนะคะไม่ต้องเดานะคะ
ครับ ครับอยู่ในบรรยากาศของตลาดคลองพดุงซึ่งความจริงแล้วตลาดคลองพดุงเนี่ยถือว่าเป็นตลาดโมเดลที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่าง
ตลาดคลองพดุงค่ะ ค่ะ
สำหรับตลาดที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับท่านอยากให้เกิดแบบนี้เพราะอะไรเพราะตลาดเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของการทำมาหากินอยากให้มีเม็ดเงินสะพัดในภูมิภาค
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบคล้ายๆอย่างนี้
คือให้ผู้ขายเนี่ยนะคะคนผลิตเนี่ยนะคะมาเจอกับลูกค้าโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะ แล้วช่วงนี้ก็เช่นเคยนะครับของแบบน่าสนใจมากท่านผู้ชม
แล้วดู
อยากให้ชมทางด้านซ้ายอยากให้ชมนี้นี่
จะบอกว่าสินค้าเขาไม่ชาวบ้านนะคะ
ครับ สวยมากอันนี้เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์
หนังวัวครับผม
เป็นหนังวัว
เป็นหนังวัว
ทำเขาเรียกอะไรนะฮะ
แบรนด์ของเราคือมีไอเดียครับ
มีไอเดียนะคะ
มีไอเดียแค่ฟังชื่อก็กิ๊บเก๋ยูเลกาแล้วนะฮะ
คือ เขาจัดในรูปแบบแบรนด์เนมอ่ะ
มียังไงมีไอเดียยังไง
ตัวนี้เลยครับผมนำเสนอก็คือการใช้งานนะครับนอกจากที่เราถือลักษณะนี้ได้นะครับ
อุ้ยเหมาะกับตัวเอง
ใช่ครับ แล้วเราสามารถเพื่อความปลอดภัยเราสามารถพลิกสายกลับมานะครับ
พลิกสาย
เพื่อความกระชับของผู้หญิงเวลาใช้งานถ้าโดน
แล้วปลอดภัยยังไง
ปั๊บ
กระชากปุ๊บ
ปั๊บ
อ๋อ
เราล็อกอยู่แล้วฟังก์ชันการใช้งานข้างในคือตอบโจทย์มากครับ
ปั๊บ
ใส่สมุดธนาคารพาสปอร์ตโทรศัพท์บัตรทุกอย่าง
โอ้โ
ดูสิฮะ
เที่ยวทั่วไทยใบเดียวจบครับ
ห
นี่เขาโชว์ไอเดียแบบนี้
นี่ ค่ะ
คือมันแค่กระเป๋าแต่แหมมีป้องกันถูกโจรกรรมถูกอะไรสารพัดด้วยนะฮะ
ค่ะ
หลากหลายมากๆไม่น่าเชื่อมีเวลานี่พูดไม่หมดนะเนี่ย
นี่แค่แบรนด์เดียวจริงๆแล้วเขามีตั้ง35แบรนด์นะคะ
แล้วนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
กลิ่นมาเลยค่ะ
พูดแล้วขอ
ใจเย็นๆยังไม่ได้เดี๋ยวมันกลิ่น
นิดหนึ่งไม่ได้เหรอ ไอ้นี่เขาบอกว่ากลีบจันเลยนะ
อะไรนะ
เกิดมายังไม่เคยกิน
พันอะไรนะ
ทุเรียนกลีบจัน
แปลว่ามาจากเมืองจันทบุรีแน่ๆเลย
อุ้ยเห็นแล้วแบบอดใจไม่ไหว
แล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่
นะฮะ อันนี้มาจากอุตรดิตถ์หลงลับแล
อันนี้ มีหลงลับแลมีหลินลับแลนะคะเอ้ยไม่ใช่กลีบจันทร์
ครับ ฮะ
กลีบสมุทร
อ๋อประธานโทษกลีบสมุทรไปพูดได้ไงกลีบจันทร์
อันนั้น หลงจันทร์
อ๋อหลงจันทร์โอ้ยเอามาผสมกัน
เป็นพันธุ์ใหม่
แล้วนี่มีหมูยอนะฮะมี
ค่ะ
สารพัดเลยกระเป๋าเสื้อผ้านะครับนู่นทางด้านนู้นกระเป๋า
ทางด้านไหน
นะฮะทางด้านคุณนู่นนะ
โอ้โห นี่
แล้วก็นี่ก็โอ้โหผ้าขาวม้าเห็นไหมฮะกระเป๋านี่ก็ทำจากผ้า
อันนี้เป็นผ้าย้อมคลามนะคะปกติเราจะเอามานุ่งห่มใช่ไหมคะนี่ก็ทำมาทำกระเป๋า
สวยงามมาก คือแบบเขาเรียกว่าแบรนด์เนมโอท็อปแล้วนะทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
เป็นสินค้าที่มี name นะครับมีแบรนด์นะครับเพราะฉะนั้น ทั่วประเทศเลยวันนี้นะครับ
มาอยู่ที่นี่นะคะมีเสื้อผ้ามีเครื่องแต่งกายเครื่องประดับก็มาและของกินด้านหลัง
ของกินของใช้เพียบเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ้าวนะฮะก็มากันก็แล้วกันเชิญชวนนะครับแต่ว่าวันนี้มีการประชุมครม.มีวาระที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าก่อนไปสู่วาระการประชุมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับเกิดขึ้นก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาก็นำคณะนะคะเข้ามาพบท่านนายกเนี่ยค่ะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหมีงานเกี่ยวกับผลไม้นะคะที่เมืองจันทบุรีเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยนะคะทุเรียนพันธุ์ต่างๆท่านนายกก็ชิมค่ะ
ครับ โอ้โห ครับมหานครผลไม้ปี 2017 นะฮะสวนผลไม้เพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีเขาจะมีงานนะฮะ ท่านนายกก็ชิมปั๊บนั่นแหละครับ
อันนี้เรียกชิมจริงๆนะทีละนิดทีละหน่อยไม่ใช่ชิมเป็นพลูอย่างเรานะ
ชิมฮะ ครับ ครับ
เรา 4-5 พลูอะ
คือถ้าชิมทั้งหมดก็จะไม่ไหว
ค่ะ
เรียนที่ ลดเบาหวาน ลดน้ำตาลลดได้เหมือนข้าวอ่ะนะวันนี้ไทยกำลังเดินหน้าเรื่องนี้อยู่นะสิทธิประชน ในการประกอบการธุรกิจต้องรับผิดชอบ อันนี้คือถึงรัฐบาลที่เน้นย้ำ
คือท่านนายกเนี่ยนะฮะท่านจะชอบเรื่องการสร้างสตอรี่แนะนำชาวสวนผลไม้ผู้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ให้มีเรื่องราว
ให้สร้างสตอรี่ให้กับผลไม้ไทยนะครับขนมไทยนวัตกรรมต่างๆ
ค่ะ
แม้แต่ทุเรียนท่านนายกยังบอกว่าทำยังไงจะพัฒนาพันธุ์ทุเรียนให้เป็นทุเรียนรสหวานรสนะฮะลอลิงดอเด็กนะไม่ใช่รส
ลดความหวานลงเพราะว่าคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดันอย่างเงี้ย
ให้ทานได้ คือท่านห่วงอย่างนั้นแม้แต่ขนมหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้เขาเรียกว่าอะไรหญ้าหวานแทนน้ำตาลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็บอกอย่างนี้
ได้ไหม ค่ะก็ เราเคยมีข้าวที่มีน้ำตาลน้อยใช่ไหมคะก็คือทำไปเรียบร้อยแล้วทีนี้อยากจะมีผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยบ้างนะคะ
ครับ ครับ นี่ฮะแม้แต่ข้าวนะฮะข้าวที่น้ำตาลน้อยอย่างเงี้ยซึ่งท่านบอกว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำไม่ได้นะมีประเทศไทยเนี่ยทำได้นะครับ
ก็เลยทำ มีบ้านเราทำได้ ค่ะนะคะ
ทุเรียนมีนักข่าวถามด้วยนะท่านนายกครับชอบทานทุเรียนพันธุ์ไหนครับโอ้ยผมชอบทุกพันธุ์นะฮะผลไม้ไทยชอบทุกชนิด
พูดถูกต้อง เดี๋ยวถูกใจชาวสวนทุกพื้นที่เลยนะคะแบบนี้
ครับใช่ครับวันพรุ่งนี้ท่านจะไปงานที่เมืองจันทร์ด้วย
<laughs> เอาเหรอ อ๋อ
นะครับ
น่าสนใจนะคะไปทานผลไม้กัน มติครม.นะคะวันนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะท่านที่ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้มีรายได้น้อยเอาไว้นะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาท่านจะมีสิทธิ์ได้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยในราคาที่ถูกค่ะ
ครับ ครับ นั่นไงเริ่มเห็นผลแล้วเริ่มเห็นผลแล้ว
ได้สิทธิ์นั้นก่อนเลยนะคะเรียกว่าโครงการการเช่า สำหรับผู้มีรายได้น้อยประจำปี 2559 นะคะถ้าท่านไหนที่สนใจให้ติดตามรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ
ครับ
ตามนโยบายรัฐบาลพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในการเข้าถึงสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2559 มอบหมายให้การเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย ภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาที่อยู่อาศัย 10 ปี พุทธศักราช 2559 ถึง 2568 จำนวน 1.7 ล้านครัวเรือน โดยในปี 2560 จะขับเคลื่อนการพัฒนาที่อยู่อาศัยประมาณ 50,000 หน่วย ซึ่งมีโครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการฟื้นฟูเมืองดินแดง โครงการเคหะชุมชน โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามแนวรถไฟฟ้า โครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย โครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย ปี 2559 ระยะที่ 1 มีเป้าหมายการพัฒนาโครงการทั้งสิ้น 14 โครงการ จำนวน 4,388 หน่วย แบ่งเป็นโครงการในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 1 โครงการ รวม 1,029 หน่วย โครงการในภูมิภาคจำนวน 13 โครงการ รวม 3,359 หน่วย รูปแบบอาคารเป็นอาคารพักอาศัยรวมสูง 4-5 ชั้น ขนาดห้อง 28 ตารางเมตร อัตราค่าเช่า ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดือนละประมาณ 2,800 บาท ในภูมิภาคเดือนละประมาณ 1,700 บาท โดยชั้นล่างของอาคารออกแบบเป็นหน่วยพักอาศัยเพื่อรองรับการอยู่อาศัยของครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุ ทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายของโครงการได้แก่ ผู้มีรายได้น้อยที่ยังไม่สามารถซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ ข้อพิจารณาเพื่อให้การดำเนินงานของการเคหะแห่งชาติเป็นไปตามนโยบายรัฐบาล จึงเห็นสมควรนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดังนี้ 1. อนุมัติการจัดทำโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อยปี 2559 ระยะที่ 1 จำนวน 14 โครงการรวม 4,388 หน่วย วงเงินลงทุนรวม 2,057.386 ล้านบาท 2. ให้ความเห็นชอบวงเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเต็มจำนวน 2,057.386 ล้านบาท ตามความเห็นของคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และมอบสำนักงบประมาณจัดสรรเงินอุดหนุนดังกล่าวให้การเคหะแห่งชาติ โดยแบ่งเป็นปีงบประมาณ 2560 จำนวน 711 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2561 จำนวน 1,279 ล้านบาท ปีงบประมาณ 2562 จำนวน 66 ล้านบาท ทั้งนี้ให้การเคหะแห่งชาติก่อหนี้ผูกพันงบประมาณข้ามปีได้ผลที่ได้จากการจัดทำโครงการ ประชาชนผู้มีรายได้น้อยกว่า 4,388 ครัวเรือน หรือประมาณ 18,000 คน จะมีที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ตามเจตนารมณ์ภาครัฐ ภายใต้นโยบายการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในการเข้าถึงสวัสดิการด้านที่อยู่อาศัย
โอ้เห็นค่าเช่าแล้วแบบดีใจแทนน่ะ
อยาก เนาะ
ในกรุงเทพใช่ไหม
2,800
2,800 ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
1,700
แล้วที่สำคัญมีส้วมแบบนั่งชักโครกอ่ะแล้วมีคานจับไปด้วยตอนคุณแก่
เพราะคุณมีปัญหาตอนนั่งใช่ไหม
<laughs> ตอนคุณแก่คุณจะลำบาก
คนเห็นโอดโอยโอยลุกไม่ขึ้นโอ้ย
นะคะแหมครม.ท่านก็อนุมัติให้แล้วนะคะให้ทำโครงการนี้แล้วนะคะมี3ระยะด้วยกันเริ่มปีนี้นะคะปี60
แหม ครับ ครับ
61 62 ค่ะ
ก็ทำไปได้เรื่อยๆนะครับเอาละครับก็แสดงความยินดีด้วยเอาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นร่างพระราชกำหนดการประมงนะครับซึ่งครม.วันนี้ให้ความเห็นชอบนะครับร่างพระราชกำหนดการประมงซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับก็ออกมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายนะครับในประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว
ค่ะ อืม
มีผลสำลิดแล้วก็สามารถปลดใบเหลืองได้นะครับต่างประเทศนานาอารยประเทศจะได้ไม่มามองว่าเราเนี่ยทำประมงผิดกฎหมายนะครับหรือมามีการค้ามนุษย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็มันก็จะเป็นผลดีกับสินค้าประมงที่จะส่งออกไปขายไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือทั่วโลกก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับกฎหมายฉบับนี้จะกำหนดชัดเจนเลยท่านผู้ชมครับผมยกตัวอย่างเช่นประมงพาณิชย์เป็นยังไง
อืม
นะฮะประมงพาณิชย์เนี่ยใช้เรือประมงขนาดตั้งแต่10 ตันกร้อยขึ้นไปอันนี้เรียกว่าประมงพาณิชย์ประมงเรือประมงทั่วไปประมงพื้นบ้านนะครับ
อืม
ทำยังไงนะครับการทำประมงเนี่ยนะฮะอย่างเช่นถ้าประมงพื้นบ้านเนี่ยนะคุณรัชนี
ค่ะ
สามารถที่จะออกไปทำการประมงได้ในเขตทะเลชายฝั่ง ประมงพาณิชย์จะมาทำไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาจะกำหนดชัดเจนยังไงคือเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไง
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับก็คืออุปกรณ์การทำประมงฮะ
เอออันนี้สำคัญ
อุปกรณ์การทำประมงเนี่ยนะครับก็ต้องกำหนดไว้ในกฎหมายเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ทรัพยากรทางทะเลมีการแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับไม่มีการไปฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยในทะเล
อืม ค่ะ
เช่นเครื่องมือที่เขาห้ามเลยนะโพงพาง
เออ
รั้วไซมานนะครับลอบพับได้หรือว่าไอ้โง่นี่นะฮะอวนลากอวนรุน
คุณไม่ได้ว่าใครใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็นภาษาเครื่องมือประมงเขา
อ๋อเหรอชื่อไอ้โง่เหรอฮะ
เขาห้ามเลยนะเอาไปจับเอาไปวางทิ้งไว้นี่นะผิดกฎหมายนะครับเขาจับได้ถ้าเป็นของใครหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ยึดเอาไปทำลายเอาไปจำหน่ายได้ก็ได้นะครับ
อ๋อ เออ เขากำหนดเวลาด้วยนะคะว่าจะจับสัตว์น้ำได้เมื่อไรอะไรยังไงนะคะมีข้อห้ามอยู่ในกฎหมายฉบับนี้ด้วย
ครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ
แหมก็น่าสนใจเลยนะคะ
ครับ
เรื่องต่อไปนะคะวันนี้เนี่ยเรื่องของการจัดสรรที่ดินนะคะให้เหมาะสมกับการปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะวันนี้เนี่ยนะคะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแผนแม่บทการจัดปฏิรูปการจัดรูปที่ดินนะคะปีพ.ศ.
ครับ
2560ถึง 2579 นะคะ
ครับ ในแผนนี้เนี่ยนะครับจะว่าด้วยเรื่องการจัดระบบน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็การจัดรูปที่ดินนะครับหลักๆก็คือว่ามี3ยุทธศาสตร์ท่านผู้ชมฮะยุทธศาสตร์ที่1ขยายพื้นที่จัดระบบชลประทานในไร่นานี่เขากำหนดเลยนะชลประทานในไร่นาเนี่ยจะได้รับการพัฒนาเพิ่มอีก
ค่ะ
8,472 ล้านไร่นะครับภายใน 20 ปี
คือจะมีชลประทานเข้าไป
งบประมาณ 130,000 ล้านถูกต้องครับ
อันนี้อันใหม่นะคะ
แล้วก็มีการปรับปรุงยุทธศาสตร์ที่2คือปรับปรุงระบบชลประทานเดิมนะครับ 5,900 ล้านไร่นะครับภายใน
ค่ะ
20 ปีงบประมาณ 73,000 ล้านยุคที่ 3 มีการบูรณาการองค์กรหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรให้ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อบูรณาการนั่นเองนี่นะครับ
นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้าที่ดินที่ไหนนะคะไม่เหมาะกับการปลูกพืชก็ให้เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นวันนี้เนี่ยนะคะคณะ
ครับ นิดนึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นการจัดการระบบน้ำนี่แบบครบวงจรเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะคะมีหลายพื้นที่นะคะที่แล้งมากปลูกพืชปลูกข้าวอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลยกตัวอย่างอย่างสระแก้วอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยมีการนำร่องขึ้นมาซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะครม.มีการอนุมัติงบกลางนะคะจำนวน 1,028 ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะจัดทำโครงการโคบาลบูรพา
โคบานบูรพานะครับเริ่มที่อำเภอโคกสูงรู้เลยนะฮะโคกสูงอำเภออรัญญประเทศแล้วก็อำเภอวัฒนานครนะครับ
เก๋มากชื่ออะไรเนี่ย โคก คือถ้าโคกสูงนี่คือแล้งแน่ๆใช่ไหมคะอันนี้
นะฮะดูกราฟิกกันนะครับท่านผู้ชมครับรายละเอียดของโครงการนี้นะฮะ
ค่ะ
ดูนะครับ ภาพกราฟิกก็จะบอกชัดเจนเลยนะครับว่าอุดหนุนแม่โคเนื้อให้กับเกษตรกร
เป็นตารางเลยนะ
6,000 รายรายละ 5 ตัวเนี่ยนะครับ 30,000 ตัวเป็นต้นนะครับแล้วก็มีอุดหนุนพันแพะให้กับเกษตรกร 100 รายรายละ 32 ตัวนี่นะฮะเป็นรายละเอียดตามหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เขาก็จะมีเงินอุดหนุนให้แบบนี้ใช่ไหมอย่างที่คุณรัชนีบอกเนี่ยแล้วเกษตรกรต้องคืนเงินไหมเขาบอกว่าไม่ต้องคืนเงินแต่จะต้องคืนเป็นลูกวัวลูกแพะนะครับสมมติว่าเอาวัวไปเลี้ยงใช่ไหมได้วัวกลับมาเนี่ยนะครับเขาขอ5ตัวแรกของฝูง
ค่ะ เอาจริงเหรอ และต้องเป็นตัวเมียด้วย
ตัวเมีย
เพื่ออะไรไปขยาย
นะครับอายุ 12 เดือน
เอาไปขยายพันธุ์ต่อ
ถูกต้องนะครับแพะก็เหมือนกันนะฮะแพะเพศเมียนะครับเพศผู้ไม่เอาอายุ
ค่ะ
6 เดือนนะครับจำนวน13 12 ตัวแรกของฝูง
คุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่าบ้างไหม
รู้สึกน้อยใจยังไงไม่รู้ไม่ต้องการเพศผู้เนี่ยนะฮะ
อ้าว
นะครับ
ส่วนใครที่เตรียมสตุ้งสตังเอาไว้ลงทุนในโครงการ Thailand Future Fund นะคะที่ก็เตรียมไปแล้วแหละตอนนี้ได้500แล้ว
โอ้โห
เตรียมสตังเอาไว้นะคะเพราะว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีเขาอนุมัตินะคะ
แม่ ครับ
เรื่องของโครงการการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกนะคะกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกแล้วก็นี่แหละค่ะที่จะก่อสร้างเอาอย่างนี้ดีกว่าไปติดตามนะคะในข้อมูลของเราใน
ครับ ครับ
VTR เลยนะคะ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้พัฒนาระบบทางพิเศษเฉลิมมหานคร ช่วง บางโคล่สะพานพระราม 9 ดาวคะนอง ให้เป็นเส้นทางพิเศษสายหลักในการเดินทางระหว่างพื้นที่ฝั่งพระนคร กับพื้นที่ฝั่งธนบุรี และเป็นเส้นทางสู่ประตูภาคใต้ของประเทศไทย ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 ปัจจุบันมีปริมาณการจราจรเฉลี่ยสูงมากถึงกว่า 150,000 คันต่อวัน และมีปัญหาการจราจรติดขัดอย่างมากในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าและเย็น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจึงได้พัฒนาโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกขึ้นโดยเป็นทางพิเศษสายใหม่ที่มีระยะทาง 18.7 กิโลเมตร มีทางขึ้นลงรวม 7 แห่ง จุดเริ่มต้นโครงการตั้งอยู่ที่บริเวณกม 13+000 ของถนนพระรามที่ 2 เป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร ซ้อนทับไปตามแนวเกาะกลางถนนพระราม 2 มาจนถึงด่านเก็บค่าผ่านทางดาวคะนอง จากนั้นซ้อนทับบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร จนถึงบริเวณถนนพระราม 3 บริเวณทางแยกต่างระดับบางโคล่ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ โดยเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร และทางพิเศษศรีรัตน์ช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจะก่อสร้างสะพานใหม่ขนาด 8 ช่องจราจร ขนานอยู่ทางทิศใต้ของสะพานพระราม 9 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนาโครงการประกอบด้วย สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 ที่จะก่อสร้างใหม่ จะช่วยแบ่งเบาปัญหาจราจรติดขัดของสะพานพระราม 9 และจะใช้เป็นเส้นทางทดแทนเมื่อมีการปิดสะพานพระราม 9 เพื่อทำการซ่อมแซมครั้งใหญ่ ซึ่งสะพานพระราม 9 นั้นได้เปิดใช้งานมาเป็นเวลานานเกือบ 30 ปีแล้ว ช่วยแบ่งเบาปัญหาจราจรติดขัดบนถนนพระรามที่ 2 ช่วงดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก และทางพิเศษเฉลิมมหานคร ช่วงบางโคล่ดาวคะนอง ขยายโครงข่ายทางพิเศษให้สามารถรองรับการเดินทางระหว่างพื้นที่ชั้นนอก และพื้นที่ชั้นในกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางและการขนส่งสินค้าในกรณีเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติและเหตุฉุกเฉิน เช่น เหตุการณ์อุทกภัย เป็นโครงการที่ให้ผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจในระดับสูง ซึ่งจากผลการศึกษาความเหมาะสมพบว่าโครงการมีอัตราผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจหรือ EIRR ประมาณ20%มูลค่าการลงทุนประกอบด้วย ค่าเวนคืนและชดเชยสิ่งปลูกสร้างประมาณ 807 ล้านบาท มูลค่าก่อสร้างประมาณการเบื้องต้น 34,337 ล้านบาท รวมมูลค่าการลงทุนเวนคืนและก่อสร้าง 31,244 ล้านบาท การทางพิเศษแห่งประเทศไทย มีแผนเบื้องต้นในการดำเนินงานออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนในปีพุทธศักราช 2560 เวนคืนที่ดินใช้เวลา 18 เดือน ตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2560 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2562 ดำเนินงานก่อสร้างระยะเวลา 39 เดือน ตั้งแต่เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2560 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ คนทุกคนที่จะผ่านเส้นพระรามสองนะคะไปใต้แล้วแบบโอ้โหติดกันมากก็จะมีทางค่อมด้านบนเลยนะคะ กลิ่นมัน
เอาพูดไปสิทำไมล่ะ
คือมันแบ่งกันบ้างสิคะคุณพี่ กลีบสมุทร
แม่คุณเนี่ยอ้าวอยากกินก็ไปนู่นงาน
อะไร ไปไหน
เมืองจันทร์ไงท่านนายกจะไปวันพรุ่งนี้ไง
โอ้แต่ถ้าไม่ได้ไปอ่ะ
ไม่ไปก็มานี่ไง
ถึงวันที่ 24 นะคะ
ตลาดคลองพดุง
ถึงวันที่24มีทุกทุเรียนนะคะอันนี้กลีบสมุทรใช่ไหมคะ
อร่อยมากอร่อยมากกลีบจันทร์หรือกลีบสมุทรนะ
กลีบสมุทร
กลีบสมุทรนะฮะท่านผู้ชมครับอร่อยอร่อยอร่อย
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับลาไปก่อนอังคารหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
หอมมาก ค่ะ สวัสดีค่ะ